ในทูเมืองแห่งสุข ตอน โภชนาการที่ดี เติบโตสมวัย สดใสแข็งแรง ปฐมวัยเป็นวัยที่มีความสำคัญที่สุดในการวางพื้นฐาน เพื่อยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นระยะที่ร่างกายและสมองมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จำเป็นต้องได้รับการดูแลในด้านอาหารและโภชนาการที่ดีที่สุด เพื่อส่งเสริมการพัฒนารอบด้าน เทศบาลเมืองกะทู้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพัฒนาการของเด็กๆ และมีหน้าที่ช่วยกันดูแลเอาใจใส่เรื่องอาหารการกิน หรือโภชนาการของเด็ก ผู้ปกครอง ครู และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อช่วยให้เด็กๆ ได้มีอาหารการกินที่ดี มีคุณค่าทางอาหาร
ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการในเด็กนักเรียนนะคะ ทางศูนย์บริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโภชนาการในเด็กทั้งก่อนวัยเรียนและวัยเรียนโดยตรวจสุขภาพเบื้องต้นในเด็กว่าส่วนสูงน้ำหนักเอามาคำนวณ เด็กคนไหนที่ไม่ได้มาตรฐาน ทางเราก็จะให้ความสำคัญในเกี่ยวกับเรื่องการให้อาหารเสริม โรงเรียนมีอาหารเสริมเป็นนมกล่องแต่ทางศูนย์บริการสาธารณสุขของกองสาธารณสุขให้เป็นนมพีเดียชัวเพิ่มน้ำหนักให้กับเด็กที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ทุกคน 1 กระป๋องต่อ 1 คน แล้วก็ในส่วนที่เด็กนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกิน ก็จะมีการออกกำลังกายทุกวันของนักเรียน โดยคุณครูพละเป็นผู้นำทุกครั้งที่ออกไปสำรวจหรือไปคัดกรองเด็กในเรื่องภาวะโภชนาการ ทางศูนย์บริการสาธารณสุขก็มีเจ้าหน้าที่ของนักโภชนาการคำนวณเมนูอาหารให้นะคะ ของเด็กประถมมัธยม ของเด็กประถมจะ1มื้อนะคะ มื้อเที่ยงก็คือจะมีการคำนวณเนี้ยออกมาจากโปรแกรมไทยสคูลลันนะคะ ก็ใส่จำนวนนักเรียนเข้าไป แล้วก็จะมีสูตรคำนวณออกมาว่าเด็ก1คนควรได้รับสารอาหารเท่าไหร่ค่ะ
เด็กๆ ตอนนี้เรากำลังจะก้าวสู่วัยผู้ใหญ่นะคะ เป็นวัยที่ต้องเริ่มต้นการเรียนรู้ ฉะนั้นการขยับร่างกายของเขาจะมีมาก การรับประทานต้องรับให้ได้ครบทุกหมู่ ถูกต้องตามหลักโภชนาการ โดยเฉพาะเน้นที่โปรตีน เราจะเสริมพวกกากใยเข้าไปให้ด้วย เพราะเนื่องจากเดี๋ยวนี้เด็กจะไม่ชอบทานผัก ที่นี่เราก็จะจับผักมาแปลงร่างเพื่อให้เด็กได้ทาน และได้ทดลองว่าผักชนิดนี้เขาชอบหรือไม่ชอบ จะมีคณะกรรมการในการที่จะกำหนดเมนูว่าเด็กๆจะต้องทานอะไร มีการตรวจรับตามขั้นตอนของระเบียบการพัสดุนะคะ มีแม่ครัวคอยปรุงอาหาร คุณครู โภชนาการของเราเขาก็จะกำหนดเมนูมาคร่าวๆ โดยใช้เมนูใส่ใน Thai School Lunch ก่อนนะคะว่ามีเมนูตัวไหนหรือหมู่โภชนาการตัวไหนที่มันเกิน เช่นถ้าเกิดไขมันสูงเกิน เราก็ต้องปรับเมนูนั้นออกแล้วใส่เมนูอื่นเข้าไป เพื่อที่จะ balance ทั้ง 5 หมู่ให้มันสมวัยกับของพัฒนาการของเด็ก เราจะมีอาหารกลางวันก็จะมีกับข้าว2อย่าง ทานคู่กับข้าว แล้วก็มีผลไม้ ไม่เป็นผลไม้ก็อาจจะเป็นพวกขนม โดยที่เราจะต้องเอามาเข้าใน Thai School Lunch Thai School Lunch ก็จะมีตั้งแต่ปริมาณอาหารถ้าเป็นสีเขียวอันนี้ผ่าน สีชมพูยังโอเค แต่ถ้าสีแดงเราต้องตัดทิ้ง แล้วก็ปรับเปลี่ยนเมนูเข้ามาใหม่ จากที่เด็กๆตัวเล็กๆ ทุกโภชนาการก็จะน้ำหนักขึ้นมานิดนึง แต่เด็กที่น้ำหนักเกินเกณฑ์ก็จะลดลงมา เพราะว่าคุณครูแต่ละห้องจะต้องมีการกำหนดว่าเด็กคนนี้ถ้าอิ่มแล้วในถาดแรกเขาจะเพิ่มไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาอ้วน แต่เด็กคนไหนเขายังมีความอยากทานอาหารอีกขอเพิ่มเราก็จะเพิ่มให้ เราจะสอนให้เด็กว่าถึงคุณจะน้ำหนักเกินเกณฑ์ แต่คุณก็ต้องได้รับสารอาหารที่ครบทุกมื้อ หรืออาหารที่มีส่วนผสมที่เหมาะสมกับรูปร่างของเขาพอผู้ปกครองได้ยินอาจจะตกใจนิดนึง เช่น เมื่อวันก่อนเรามีเมนูแกงส้มไป ผู้ปกครองก็จะถามมาทางโรงเรียนว่าเด็กทานได้เหรอคะ เด็กๆจะทานได้ไหมแกงส้มเนี่ยมันต้องใส่เครื่องแกงนะ คุณครูบอกว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าชื่อเป็นเมนูผู้ใหญ่แต่ลักษณะการทำเป็นเมนูของเด็ก โดยเราจะใช้ซอสมะเขือเทศแทนเครื่องแกง แล้วอย่างถ้าแกงเขียวหวาน อันนี้เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆ เราก็จะใส่ลงไปเล็กน้อย แต่เด็กก็จะชอบ ที่นี่เราจะใช้การโหวตนะคะ โหวตว่าเด็กอยากทานอะไร เป็นเมนูรางวัลให้เขา เขาก็เลยโหวตที่อยากจะทานเมนูขนมจีนไก่ทอด เราก็เลยทำให้เป็นรางวัลในวันเด็ก คือถ้าอยู่ที่บ้านเมนูไหนที่ลูกเขาไม่ทานน่ะ เขาก็จะมาแอบกระซิบคุณครู ว่าช่วยใส่เมนูนี้ให้หน่อย หรือผักชนิดนี้ให้หน่อย แล้วน้องจะทาน เพราะโดยปกติเด็กจะเชื่อครู แล้วก็รักคุณครู ฉะนั้นคุณครูบอกว่าอะไรดี เด็กๆก็จะทานตามนั้น เราก็จะทำเมนูตามที่ผู้ปกครองขอลงมาบ้าง แล้วก็คือมันต้องร่วมกันนะคะ เพราะว่าในคณะกรรมการที่กำหนดเมนูอาหารหรือตรวจรับเนี่ยค่ะ จะมีตัวแทนผู้ปกครองอยู่หนึ่งท่าน อย่างที่ผ่านมาเราก็จะถามก่อนว่าเด็กๆอยากทานอะไร ซึ่งเมนูที่เราได้ยินมานี่เราเครียดมากเลยนะคะ พอกรอกไปใน Thai School Lunch อาจจะไม่ผ่านก็ได้ มันก็จะมีเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายพอเราได้โจทย์มาอย่างนี้ เราก็ต้องมาเป็นหน้าที่ของคุณครูที่เป็นผู้กำหนดเมนูอาหารนะคะ ก็จะมีทั้งหัวหน้าฝ่าย หัวหน้าพัสดุผอ.เอง แล้วก็คุณครูโภชนาการ ว่าเราจะทำยังไงให้เด็กก็ชอบ แล้วก็ได้คุณภาพตามที่หลักโภชนาการกำหนดนะคะ เราก็เลยออกมาเป็นเมนูข้าวผัดอเมริกัน มันก็จะมีทั้งนักเก็ตแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายให้เด็ก เพราะเด็กเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับนะคะ เพราะว่าเขาจะติดหวาน แล้วก็เขาจะไม่รับประทานผัก น้อยมาก เด็กน้อยมากที่จะรับประทานผัก เลยเป็นโจทย์ให้เราว่าจะทำยังไงให้เขาลดหวาน จะทำยังไงให้เขาทานผัก เนี่ยค่ะ มันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเราเหมือนกันนะคะ ว่าเราจะทำยังไงเด็กชอบโภชนาการได้และมาเจอกันตรงกลาง
โภชนาการเป็นสิ่งสำคัญในเด็ก หากมีสิ่งใดมาทำให้การเจริญเติบโตต้องชะงักไป จะเป็นผลเสียต่อเด็กอย่างยิ่ง อาจส่งผลให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพด้อยไปได้ เด็กจึงควรได้รับพลังงานและสารอาหารอย่างเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ควรได้รับประทานอาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ และดื่มนมเป็นอาหารเสริม เพื่อให้เด็กๆได้รับโภชนาการครบถ้วน มีระดับสติปัญญาที่ดี และมีการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์แข็งแรงในอนาคต